โอเคครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังหัดเล่นกีตาร์นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง You Can Do นะครับผม ก็ <coughs> วันนี้เราจะมาอยู่กันที่คอร์ดทาบคือคอร์ด B minor ครับผม ก็โอเค ไปดูกันดีกว่านะครับผม คอร์ด B minor เราจะทาบ <coughs> ไปที่บาร์ที่ 2 นะครับผม แล้วก็ใช้นิ้วกลางอยู่ที่บาร์ที่ 3 เส้นที่ 2 แล้วก็นิ้วนางกับนิ้วก้อยจะอยู่ที่ นิ้วก้อยอยู่ที่เส้นที่ 3 บาร์ที่ 4 นะครับผม แล้วก็นิ้วนางจะอยู่ที่เส้นที่ 4 บาร์ที่ 4 นะครับผม แบบนี้ เห็นครับ แบบนี้ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ จับใหม่ คีย์จะเป็นนี่ ทาบไปที่บาร์ที่ 2 นิ้วกลางอยู่นี่ บาร์ที่ 3 เส้นที่ 2 นิ้วก้อยอยู่ที่เส้นที่ 3 บาร์ที่ 4 นะครับผม นิ้วนางอยู่ที่เส้นที่ 4 บาร์ที่ 4 นะครับผม นี่ B minor ครับผม โอเค ตามนี้นะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ